สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมือไงคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้
เรามาที่ไหนคะ
เรามาที่
สวนหลวงรัชเก้าค่ะ
สวนหลวงรัชเก้าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำมันปิด
<laughs> สระว่ายน้ำปิดพี่นาราก็เลยร้องไห้ค่ะ แล้วก็
น้ำมันปิดหนูก็เลยร้องไห้
พบกับช่อง
ช่อง
นารากับนาวินค่ะ
นารากับนาวินค่ะ
ก็เลยไอ้สระว่ายน้ำปิดก็เลยเล่นสเก็ตแทนนะคะลูกเนาะได้ไหมได้เนาะวินครับ สวัสดีครับ
คุณแม่ค่ะ
สวัสดีครับยังไง
หนูใส่รองเท้า
ได้ค่ะ วินสวัสดีครับ วินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เรามาที่ไหนคะ
เรามาที่ทะเล
ไม่ใช่ลูกสวนหลวงรัชเก้าค่ะ
สวนหลวงรัชเก้าค่ะ วันนี้เราจะมาสวนหลวงรัชเก้านะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้พ่อก็เลยไม่ว่างก็เลยไป
นี่ถึงแน่เบบี
ค่ะถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่นั่งอะไรดีล่ะแม่เอา
มาเลย เก่งมาก ไปชนกันไปชนกันสวยมากวิ่งเข้ามาทางนี้ลูกเย็นๆทางนี้ลูกว้าวน่ารักเก่งมากโอ้โหดูน้องโอ้โหเก่งมากไม่ต้องขึ้นกันลูกตรงนี้ไปไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นไม่เจ็บใช่เก่งมากเอาเร็วๆเร็วๆพอแล้วไม่ขึ้นว้าวไปเลยแล้วก็ไปแล้วก็มาไปแล้วก็กลับเร็วๆใช่ลูกแบบนั้นแหละเก่งฝึกเยอะๆลูก วินไปเลยวินใช่ค่ะวินไม่วิ่งครับวินวันนี้เด็กๆตั้งใจมาว่ายน้ำเนาะแต่สระว่ายน้ำปิดค่ะก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำเล่นสเก็ตก่อนวิ่งไปอย่าออกแดดสิลูกอยู่ในร่มอะค่ะเก่งมากวินครับ <laughs> วินครับเก่งจังเลยไม่ร้อนครับไม่ร้อนค่ะลูกโอ้ยอยู่ตรงนี้ลูกร้อนลูกเดี๋ยวดำหมดวินนั่นล่ะนั่นล่ะอยู่ตรงนี้เย็นสวนหลวงรัชเก้าตอนนี้ค่าเข้า20 บาทนะคะไม่แพงปกติช่วงเวลาที่เขาเปิดปกติเนาะไอ้ท่านละ30ตอนนี้เขาลด10 บาทเหลือ20ไอ้เหลือ20 บาทค่ะ ถ้าเขาเปิดสระว่ายน้ำปกตินะคะไอเด็กเด็ก80ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่100 บาทเนาะ ก็เล่นได้ทั้งวัน แล้วก็มีครูดูแลด้วย เก่งมาก ชอบไหมอ่ะ จะร้องทำไมลูกก็เขาปิดไงโควิดเนาะ ว้าววิ่งเก่งมากครับ อย่าออกแดดนะลูกร้อนมากไอ้แค่นี้เนี่ย